สวัสดีค่ะ Farsaifarm นะคะ วันนี้ แมวมีลาบ แมวมีลาบมาเฝ้าไก่นะคะ น้องไก่ตัวไหนออกมาจากบ้านนะคะ ออกมาจากบ้านของไก่นะคะ เจ้าแมวมีลาบนี่จะช่วย <coughs> ต้อนกลับเข้าบ้านเลยนะคะ อืม ตื่นเช้ามาถ้าเราปล่อยไก่ แล้วเราอยู่ที่บ้าน เราจะได้ยินเสียงไก่ร้อง กระตึกกระตากกระตึกกระตากแสดงว่า เจ้ามีลาบกำลังไล่ไก่ให้เข้าบ้านอยู่นะคะ เพราะว่าตอนเช้าๆจะปล่อยให้ไก่ออกมากินหญ้านะคะ ค่ะ เราก็จะให้เข้ากลับบ้าน อีกครั้งหนึ่งตอนใกล้ค่ำนะคะ ตอนเย็นใกล้จะมืดอ่า ค่ะ พามาชมบ้านไก่นะคะวันนี้ กับแมวมีลาบนะคะ ก็นำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ